สวัสดีครับผม มาเบิ่งอันนี้ครับ มีมีผู้ใดฮู้บ่ครับนี่ไอ้พัดลมไอเย็นเนี่ย ไอ้โหมดนี่มันคือโหมดอิหยังครับนี่เป็นรูปดาวเดือนนี่เดี๋ยวผมไปกดเอาอันนี้กดนะครับนี่รีโมทครับเดี๋ยวรีโมทกดปุ่มนี้นะครับนี่ปุ่มนี้ปุ่มนี่นะครับปุ่มนี้ครับแล้วเวลาผมจะกดปุ๊บมันสิเปลี่ยนปั๊บมันสิเป็นรูปนี่ครับนี่รูปนี้ครับแล้วกดอีกเทื่อปุ๊บมันก็สิเป็นรูปดาวเดือนนี่ฮะมันมีไว้เฮ็ดหยังครับ ผมงงผู้ใดฮู้ช่วยบอกหน่อยเด้อครับ มันคือเอาไว้เฮ็ดหยังนี่เห็นบ่ครับนี่สองสองอันนี้มันเอาไว้เฮ็ดหยังผู้ใดฮู้ก็บอกได้เด้อครับนี่ก็ประมาณนี้ครับ ใส่น้ำแข็งหลายๆแต่ก็เย็นดีอยู่ครับก็ปรับ อันนี้ก็หมุนได้ อันนี้ก็หมุนได้ถ้ากดหมุนมันก็หมุนได้ให้มันหมุนครับ ปรับทิศทางของของลมว่าเราสิให้มันไปทางไหนครับก็กดหยุดได้กดหยุดได้ข้างเทิงนี่ก็มีปุ่มคือกันครับ มีปุ่มอยู่ข้างเทิงนี่ครับ นี่ ปุ่มนี่ครับ ก็มีคล้ายๆกับรีโมทนะครับคล้ายๆกัน นี่ฮะมีคือกันก็ถามว่าเย็นบ่ครับ ก็เย็นอยู่ครับ แต่ผมบ่เข้าใจว่าปุ่มปุ่มที่ผมถามนี่โหมดมันคือโหมดอิหยังแล้วก็ความแรงของลมนะครับที่ก็ปรับได้สามนะครับลมแรงนะครับ แรงโพดครับมันแรงโอเคครับผู้ใดรู้ก็ช่วยบอกได้เด้อครับ ครับ